เรือนหอออย ธนา อยู่คนเดียวนับปีโพสต์เศร้าแฟนคลับแห่เป็นห่วง ยังจมปลักกับรัก แปด ปี แม้ว่าจะเลิกรากันไปนานแล้ว แต่ความรู้สึกดีๆ และความทรงจำยังคงอยู่ พระเอกหนุ่มดัง ออย ธนาสุทธิกมล โพสต์ข้อความตัดพ้อ ประโยคสั้นๆแต่เจ็บจี๊ด หลังตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาสาว เธอรวณีทองคำกูล ไปเมื่อปีที่แล้ว โดยทั้งคู่ยังออกมาโพสต์ข้อความระบายความรู้สึกผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดออย ธนา โพสต์รูปภาพมีขาวดำนั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมเขียนแคปชั่น สักวันเราจะลืมทุกอย่าง บางทีการได้อยู่คนเดียวมันก็ดี ทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ไหว ทั้งนี้ออยยังได้เขียนไบโอติดหน้าอินสตาแกรมว่า ดีกว่าอยู่หลายคน แต่รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว งานนี้แฟนคลับอ่านแล้วถึงกับไม่สบายใจเลยค่ะ